เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมีชีวิตที่เรียบง่าย สุขง่ายๆ นี่พูดจริงๆเลยนะ สุขง่ายๆ
ครับ
ก็อย่าไปผูกอะไรไว้ อย่าไปผูกอะไรไว้ เพราะผูกอะไรก็หนักหมด สิ่งที่รักผูกไว้ก็หนัก สิ่งที่เกลียดผูกไว้ก็หนัก
หนัก
เพราะฉะนั้นอย่าผูกไว้ แค่รู้ รู้ รู้ทันสภาวะ แล้วทำหน้าที่ของเรา คือปล่อยการผูกแล้วทำหน้าที่ของเรา เช่น ถ้าเรารักใครสักคนหนึ่ง ต้องบอกตัวเองเลยว่าเขาไม่ใช่ของเรา เรารักเขาปฏิบัติต่อเขาอย่างที่เราควรจะทำ เขาก็เป็นอย่างที่เขาเป็น ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นน่ารักหรือไม่น่ารัก สิ่งที่เราต้องทำคือไม่เกลียด เราก็จะเห็นว่าความรักมันก็ยังเป็นมิตรภาพ แม้ไม่น่ารัก ก็ยังมีความสุขที่จะรักเนี่ย มันเป็นมิตรภาพ และเวลาที่เราจากกัน ถ้าสิ่งที่เรารักต้องจากเรา เช่น ตายจาก
ครับ
เราก็จะไม่เสียใจ